เบิ่งเบิ่งดูเบิ่งไอทิดข่อยดู อืมเขาขายของอยู่ดีๆห้านรองเท้าเขากลายเป็น อ่าสไลเดอร์เข้าไปแล้ว
มั่งศาสนาเลยว่ะ
อืม เป็นไหนจะวะ เจือจึงจึงอะจึงเจอเอาเต้นอยู่ในหันกันนะลูกอ่ะเจอจึงจึงอะจึงเจอจึงจึงเจอจึงจึงอะจึงเจอจึงจึงอ่ะฟ้อนย้ายเบิ่งแน่คนสวยอ่ะเจอจึงจึงอะจึงเจอจึงจึงเจอจึงอะจึงเจอจึงจึงเจอเดดึงอะดึงเจอดึงดึงเจอเดดึงอะดึงเจอดึงดึงเจอดึงดึงอะดึงเจอดึงดึงอะดึงเจอดึงดึงอะเจอดึงดึงอะดึงเจอดึงดึงเจอดึงดึงเจอดึงเจอดึงอะดึงเจอดึงดึงโจะดึงดึงดึงโจะดึงดึงโจะดึงอะดึงโจะดึงดึงโจะดึงดึงดึงโจะดึงดึงอะดึงตุงจิงนะกะดึงตุงจิงนะกะดึงจิงจึงโจะจิงจึงอะโจะโน่นแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกสิบบ่หูดมาโชว์คักแท้นออายสั่งบ่อยากอายตอนเมานำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเมานำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไฮจะนอ โอ้ โหโอละนาลืมหูดสิบลืมหูดสิบเอ้ ลาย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  ยายบ่ไรเมีย ไอสิพาไอ น้องสิพาไอลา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 ไป สักหน่อยลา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 ยไปไอ้พาและแน่ ลูกเคยเต้นบ่เป็นมันไม่ได้จังหวะตึงตะรึงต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 ะรึงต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 ึงแหงแงงแหงงาม แหงแงงแหงงามก็ได้ ไปใส่ละคนเนี่ยโอ้ใช้ยังใช้ช่องมาแล้วแสงจันทร์ฉายส่องสะท้อนใจน้องให้หำ ผู้บ่าวเมือง น้องไห้ อายฉันลืม น้องได้
เอาว่าไงงี้
ก็น่ะหาอาชีพออมจีบออมเหรียญ
อันนี้วันพักผมเลย
อีบี ว้ายเห็ดเป็ด
ว้าย
มายายดูหน่อยสิมายายช่วย
ให้ยายแตนช่วยเร็วให้ยายแตนช่วย
โอ้ ยเป็นอะไรเนี่ย
ให้ยายแตนช่วยเร็ว
ฉลาดว่าพี่น้องโอ้ยช่วยด้วย
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยจะให้ช่วยยังไงคะ
ช่วยด้วยเอามาให้ยายลูก
ช่วยยังไงช่วยยังไง
ขอบคุณค่ะ
จะให้ช่วย โอ้ยช่วยด้วยจิจ้าเอ๊เก่งเก่งเก่งอะไรคะ จะไปแย่งเขาที่บัดเออเออ เอาเอาทำสิคะหนูทำสิลูกเอาหนูทำเออน้อง ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยจี้เจาะเออเดี๋ยวยายทำนะยายทำให้ ยายทำก่อน ช่วยด้วยเอา ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย ว้าย อืม ได้ใจใจใจ ช่วยด้วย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  เนี่ยเขาแบบว่าเขาเล่นแล้วเขาขั้นแขวนะ อุ้ย ไอ้ขั้นแขวพี่น้อง ยายขั้นแขว